MS-13 In The Americas แก๊งที่ขึ้นชื่อในเรื่องความโหดมากที่สุด การศึกษาวิเคราะห์จาก InSight Crime และ CLALS Center for Latin American and Latino Studies American University The Mara Salvatrucha หรือ MS-13 เป็นหนึ่งในเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ว่าอาจจะเป็นสตรีทแก๊งที่ก่อความรุนแรงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี 1980 สมาชิกแก๊งได้แพร่กระจายไปมากกว่าครึ่งประเทศ และกลายเป็นจุดเพ่งเล็งสำคัญของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในสองซีกโลก ทั้งๆที่มีความพยายามที่จะสกัดกั้นสิ่งเหล่านี้ แต่ MS-13 ยังคงเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังคงมีสัญญาณแนวโน้มที่จะขยายประวัติทางอาญาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ MS-13 เป็นปรากฏการณ์ในมหานครใหญ่ ที่มีการปฏิบัติงานในสองทวีป โดยแบ่งออกเป็นหน่วยโครงสร้างและแยกการทำงาน กระจายออกจนถึงหน่วยที่เล็กที่สุด MS-13 มีสมาชิก 50,000 ถึง 70,000 คน กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่เขตเมืองส่วนใหญ่ในอเมริกากลาง หรือนอกภูมิภาค แก๊งยังคงมีอิทธิพลในเมืองใหญ่ อย่างไรก็ตามในเอลซัลวาดอร์ แก๊งได้แพร่กระจายอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชนบทมากขึ้น การขยายตัวเกินกว่าเขตเมืองในอเมริกากลาง เช่นการเกิดขึ้นของแก๊งในสถานที่ต่างๆของสหรัฐอเมริกา และเป็นที่เพ่งเล็งมากที่สุดในลองไอแลนด์ นอร์ทแคโรไลนา และตามมาด้วยในแคลิฟอร์เนียที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แก๊งได้ปรากฏตัวในยุโรป เช่นเดียวกับอเมริกา โดยเฉพาะในเขตเมืองของสเปนและอิตาลี การก่อตั้งและขนาดของแก๊งแตกต่างกันอย่างมาก แปรผันไปตามความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย และรูปแบบการโยกย้ายถิ่นฐาน MS-13 เป็นองค์กรทางสังคมก่อนกลายมาเป็นองค์กรอาชญากรรม MS-13 เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อน ซึ่งแก๊งไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการสร้างรายได้มากที่สุด เท่ากับการที่มันเป็นการสร้างเอกลักษณ์ส่วนรวมที่ถูกก่อร่างขึ้นและต่างสนับสนุน โดยมีประสบการณ์ร่วมกันทางอาชญากรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำความรุนแรง และการแสดงออกของการควบคุมอำนาจทางสังคม MS-13 วาดแนวคิดความเชื่อที่เป็นตำนานของชุมชน แนวคิดของกลุ่มและอุดมการณ์ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการต่อสู้นองเลือดกับหัวหน้าแก๊งคู่แข่งอย่างบาริโอ 18 เพื่อรักษาองค์กรอาชญากรรม มันเป็นสังคมขนาดใหญ่ที่มีการจัดการอย่างอิสระแยกจากกัน MS-13 เป็นองค์กรที่แบ่งกระจายเป็นส่วนย่อย โดยไม่มีผู้นำคนเดียว หรือโครงสร้างที่ไม่มีคนใดคนหนึ่ง เป็นผู้นำที่นำแก๊งทั้งหมด โดยมีสองขั้วอำนาจในลอสแองเจลิส ซึ่งเป็นสถานที่ก่อตั้ง และในเอลซัลวาดอร์แหล่งกำเนิดของจิตวิญญาณ เป็นที่อยู่อาศัยของผู้นำที่เป็นประวัติศาสตร์หลายคน แต่ก็ไม่มีผู้นำเดี่ยวหรือสภากลุ่มผู้นำ แต่มันก็เป็นเหมือนสหพันธรัฐที่มีระดับของผู้นำที่ซ้อนกัน เป็นผู้มีปฏิสัมพันธ์ เชื่อฟังและโต้ตอบซึ่งกันและกัน ในห้วงเวลาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพการ โดยทั่วไปการตัดสินใจส่วนใหญ่จะทำโดยแต่ละกลุ่ม มีอำนาจเป็นของตัวเอง หรือที่เรียกว่าคลีเช่คำภาษาสเปนที่แปลว่ากลุ่ม การจัดอันดับสูงสุดของสมาชิกในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ บางแห่งประกอบขึ้นเป็นสภาผู้นำ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด พื้นที่ที่มีสภาผู้นำในลอสแองเจลิสยอมจำนนต่อแก๊งที่อยู่ในเรือนจำที่เรียกว่ามาเฟียเม็กซิกัน และในเอลซัลวาดอร์แก๊งก็ดำเนินงานจากในคุก โดยสภาผู้นำของตัวเอง ตลอดแนวฝั่งตะวันออกของสหรัฐ แก๊งไม่มีสภา แม้ว่าคำสั่งส่วนมากมาจากคำสั่งของผู้นำแก๊งที่อาศัยในเอลซัลวาดอร์ แต่เพราะผู้นำเหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในคุก มันจึงเป็นการยากอย่างยิ่งสำหรับพวกเขา ที่จะกำหนดกฎเกณฑ์และควบคุมพวกเขาทั้งหมด MS-13 มีหลักเกณฑ์มากกว่ากฎ ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามการตีความที่แตกต่างกัน ลักษณะการกระจายขององค์กร แก๊งมีแนวทางมากกว่ากฎ แนวทางเหล่านี้ขึ้นอยู่กับคำสั่ง มันขึ้นอยู่กับระบบที่เข้มงวด หรือขึ้นอยู่ว่าใครเป็นผู้นำ และใครคือผู้ที่กำลังถูกตัดสิน ขึ้นอยู่กับว่าเป็นการละเมิดฝ่าฝืนกฎโดยตั้งใจ หรือเป็นเพราะสถานการณ์รอบๆ ด้วยคำสั่งที่ไม่สอดคล้องกันของกฎนำไปสู่ความขัดแย้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง เป็นสาเหตุของความรุนแรงอย่างกว้างขวางในทุกที่ที่แก๊งดำเนินงาน ความรุนแรงของ MS-13 นั้นโหดร้ายและเด็ดเดี่ยว ความรุนแรงเป็นหัวใจของ MS-13 นั่นเป็นสิ่งที่ถูกทำให้ตกเป็นเป้าของเจ้าหน้าที่ทางกฎหมายในสหรัฐและอเมริกากลาง ใจกลางสำคัญของจิตวิญญาณใน MS-13 คือการให้คุณค่าและระเบียบวินัยของสมาชิก ความรุนแรงเป็นตัวเชื่อมสร้างให้เกิดการทำงานร่วมกัน แสดงถึงความเป็นเพื่อน ความเป็นกลุ่มก้อน การใช้ความรุนแรงนี้ ช่วยยกระดับชื่อแบรนด์ของ MS-13 ทำให้มันสามารถขยายขนาด และครอบงำความเชื่อไปในทุกๆพื้นที่ แต่มัน ก็บ่อนทำลายความสามารถในการเข้าสู่อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ที่มีความซับซ้อนและสร้างรายได้ พันธมิตรที่มีศักยภาพมองว่าแก๊งนั้นไม่น่าเชื่อถือ และตกเป็นเป้าหมายที่สังเกตได้ชัดเจน การใช้ความรุนแรงของแก๊ง ก็เป็นสิ่งเดียว ที่ตอกย้ำความคิดนี้ ลักษณะการกระจายตัวของ MS-13 ทำให้ยากต่อการควบคุมตัวมันเอง มันเป็นเรื่องยากที่จะลดความรุนแรงลง พวกแก๊งพยายามใช้กฎเพื่อควบคุมโดยใช้กำลัง การฆาตกรรมส่วนใหญ่ จะต้องถูกลงโทษระดับสูงสุด สะท้อนให้เห็นว่า พวกเขา ดูเหมือนจะไม่สนใจต่อชีวิตมนุษย์ นอกเหนือจากนี้ ระบบที่ดีนั้นถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมความรุนแรง ที่มักนำไปสู่ความรุนแรงมากขึ้น ในการลงโทษโดยการตี ซึ่งกลายเป็นพฤติกรรมของการลงโทษวินัยภายในแก๊ง มันจึงนำไปสู่ความล้มเหลวในการควบคุม และตอกย้ำภาพลักษณ์ความรุนแรงของแก๊ง MS-13 เป็นองค์กรอาชญากรรมที่หาเช้ากินค่ำ มันขึ้นอยู่กับการควบคุมอาณาเขตเพื่อรักษารายได้ การขาดผู้นำส่วนกลางของแก๊ง ทำให้แต่ละกลุ่ม ค่อนข้างยากจน ในขณะที่เส้นทางรายได้ของแก๊ง คือการสร้างผลงานทางอาชญากรรม การกรรโชก เป็นกระแสรายได้ที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียวสำหรับแก๊งในอเมริกากลาง แม้ว่าส่วนแบ่งทางอาชญากรรมของแก๊ง เช่นการเรียกรับเงินจะเป็นรายได้หลัก แต่รายรับที่เพิ่มขึ้นนั้น มาจากการจำหน่ายยาเสพติด โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเช่นลอสแองเจลิส และแก๊ง ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี การลักลอบค้ามนุษย์ การโจรกรรมรถยนต์เพื่อขายต่อ และกิจกรรมทางอาญาอื่นๆ แต่รายได้ของแก๊งนั้น ขึ้นอยู่กับอำนาจในการควบคุมอาณาเขต แก๊งมีการปรากฏตัวในสองทวีป พวกเขาเป็นแก๊งข้ามชาติแต่ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และแก๊ง เป็นผู้เล่นที่มีบทบาทเป็นแค่พระรอง และเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทในช่วงเวลาสั้นๆ รับบทผู้กระทำความผิดทางอาญาระหว่างประเทศ รวมถึงการลักลอบขนคนเข้าเมือง ในส่วนกรณีของการค้ายาเสพติดระหว่างประเทศของ MS-13 นั้น ขึ้นอยู่กับมาเฟียเม็กซิกัน ด้วยโครงสร้างองค์กรที่กระจายตัวยากต่อการควบคุม และการแสดงออกถึงความรุนแรง ที่เป็นที่รับรู้กันโดยทั่ว เป็นสองสาเหตุหลัก ที่ทำให้แก๊งไม่ประสบความสำเร็จ ในการเปลี่ยนตนเองให้เป็นผู้ถือครองต้นทุน และในขณะที่การเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอาชญากรรม สิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดคือ การมีส่วนร่วมของ MS-13 ในการค้ายาเสพติดในระดับท้องถิ่น คือกระบวนการขับเคลื่อน เป็นการผลักดันในการเติบโตของแก๊งที่นำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ผู้นำ MS-13 ของเอลซัลวาดอร์ พยายามที่จะอ้างสิทธิการควบคุมมากขึ้น ตลอดแนวฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ผู้นำ MS-13 บางคน โดยเฉพาะผู้ที่สั่งการจากคุกในเอลซัลวาดอร์ กำลังพยายามสร้างการบังคับบัญชาจากบนลงล่าง และขยายอิทธิพลทางสังคมและการเมือง ในเอลซัลวาดอร์ แก๊งได้เจรจาต่อรองในการมอบคะแนนให้นักการเมืองบางคนที่ทรงอำนาจที่สุดของประเทศ พวกเขา ยังก่อตั้งองค์กรให้เป็นทางการมากขึ้น และมีโครงสร้างบังคับบัญชาที่ซับซ้อนทั้งในและนอกคุก MS-13 กำลังใช้ความได้เปรียบจากการอพยพแบบสมัยก่อน โดยไม่ส่งสมาชิกเพื่อไปตั้งแก๊งสาขาย่อยใหม่ ความพยายามของ MS-13 ในเอลซัลวาดอร์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตื่นตระหนก ซึ่งผู้นำระดับสูงของแก๊ง กำลังเคลื่อนไหวไปทั่วภูมิภาค รวมถึงสหรัฐอเมริกา ในขณะที่แก๊ง กำลังนำประชากรเข้าสู่พื้นที่ และสร้าง MS-13 Generation ใหม่ การโยกย้ายถิ่นของสมาชิก โดยวิธีเดียวกันกับผู้อพยพที่ย้ายถิ่นฐาน พวกเขายังต้องเผชิญกับหลายๆความเสี่ยง เช่นความยากจน การแยกจากกัน การตกเป็นเหยื่อ การกักขังและการถูกส่งกลับ การเกิดขึ้นของแก๊ง เป็นผลพวงจากสงคราม การอพยพ และนโยบายทางการเมือง มันทิ้งร่องรอยไว้กว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ ปรัชญาของแก๊ง คือหลักการและอุดมการณ์ที่ชี้นำ ซึ่งมีการสนับสนุนธรรมเนียมปฏิบัติ ผ่านทางความรุนแรงและการแสดงออกของความโกรธเคืองต่อคนภายนอกและคู่ต่อสู้ 5 กรณีศึกษาซึ่งกล่าวถึง MS-13 ได้แก่โครงสร้างองค์กร การใช้ความรุนแรง การโยกย้ายหรือเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย การมีส่วนร่วมในการค้ายาเสพติดระหว่างประเทศ ต้นทุนทางการเมืองและสังคม ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2017 ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ เดินทางไปเบรนท์วูด ลองไอแลนด์ พื้นที่ดังกล่าว ในเดือนเมษายน วัยรุ่น 4 คน ถูกสังหารอย่างไร้ความปราณี ในเดือนกันยายน 2016 ในบริเวณใกล้เคียงเซ็นทรัลไอสลิปในนิวยอร์ก วัยรุ่นผู้หญิง2คนถูกฆ่าตายในเบรนท์วูด แก๊ง มีส่วนร่วมกับการฆาตกรรม 17 ครั้ง ซึ่งอัยการ ตั้งข้อกล่าวหาต่อมาราสวาตรูชา ในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา ตามรายงานจาก Associated Press and CBS News 2017 ทรัมป์ พูดถึงแก๊งว่า พวกเขา ลักพาตัว พวกเขารีดไถ ข่มขืนและปล้น พวกเขา ได้เปลี่ยนสวนสาธารณะ และย่านที่เงียบสงบสวยงาม ให้กลายเป็นทุ่งสังหารนองเลือด พวกมันเป็นสัตว์ MS-13 เป็นหนึ่งในแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในโลก สมาชิกหลายพันคนที่ก่อตั้งสหพันธรัฐแห่งอาชญากรรมนี้ เป็นสังคมที่มีการถักทออย่างหลวมๆด้วยชื่อแบรนด์ที่ทรงพลัง ดังที่ทรัมป์ตั้งข้อสังเกต แก๊งเป็นที่รู้จักกันในเรื่องความรุนแรงพวกเขามีบทบาทในการฆาตกรรมหลายพันครั้งต่อปี ความโหดเหี้ยมของพวกเขากลายเป็นปมเด่น ศพ ถูกสับเป็นชิ้นส่วนและทิ้งลงแม่น้ำคูน้ำ หรือในสวนสาธารณะ ทางด้านกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ DHS กำหนดเป้าหมายให้เจ้าหน้าที่ออกกวาดล้างและส่งกลับแรงงานต่างด้าวที่ไม่มีเอกสาร ส่วนสำนักงานปราบปรามยาเสพติด กำลังพยายามที่จะทำลายล้างความทะเยอทะยานของ MS-13 ในส่วนของเอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส และกัวเตมาลา ตามข้อมูลของ National Gang Center 2012 การฆาตกรรมที่แก๊งมีส่วนเกี่ยวข้องนั้น คิดเป็นประมาณ 13% ของคดีฆาตกรรมทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา และสูงกว่า 40% ของคดีฆาตกรรมในเอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส และกัวเตมาลา MS-13 นั้น ใช้ความรุนแรงกับสมาชิกของตัวเอง เหมือนกับที่ใช้ต่อคู่อริ หรือใครก็ตามที่ถูกมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามของแก๊ง รวมถึงคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ในสหรัฐอเมริกา ความรุนแรงนี้ ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน เปรียบเสมือนเกลียวคลื่นที่ถาโถมเข้ามา ตัวอย่างเช่น ในซัฟโฟล์คเคาน์ตี้ ลองไอแลนด์ และเหตุการณ์ฆาตกรรมในกัวเตมาลา เจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อกล่าวหากับกลุ่มผู้สังหาร 17 จาก 45 คนในเขตพื้นที่ ระหว่างเดือนมกราคม 2016 และพฤษภาคม 2017 ย้อนไปในปี 2012 ถึง 2013 ในเอลซัลวาดอร์ คดีฆาตกรรมลดลงครึ่งหนึ่ง หลังจากที่ MS-13 และ Barrio 18 ทำข้อตกลงเข้าสู่การหยุดยิงชั่วคราว ในการบริหารงานของทรัมป์ ปัญหาของ MS-13 ถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง กระทรวงยุติธรรมได้จัดลำดับและให้ความสำคัญกับแก๊งมาเป็นอันดับต้นๆ ทรัมป์ใช้เหตุผลเกี่ยวกับแก๊ง เพื่อจุดประสงค์ของนโยบายทางการเมือง เพื่อยกระดับให้เป็นวาระการต่อต้านการเข้าเมือง ทรัมป์พูดคุยถึงอันตรายของผู้ย้ายถิ่นฐานที่ไม่มีเอกสาร การนำพาความรุนแรง และเหล่าแก๊งเข้ามาสู่อเมริกา คำกล่าวสุนทรพจน์ของทรัมป์ในเดือนกรกฎาคม วัน July Day วันอิสรภาพหรือวันชาติสหรัฐ ปี 2017 ที่เบรนท์วูด ผมมีข้อความสั้นๆสำหรับสมาชิกแก๊งทุกคน และอาชญากรต่างชาติที่กำลังคุกคามอย่างรุนแรงต่อคนของเรา เราจะตามล่าคุณ เราจะจับกุมคุณ เราจะลากคุณเข้าคุก และเราจะเนรเทศคุณออกไป ตั้งแต่การก่อเกิดขึ้นของแก๊งในถนนใกล้ดาวน์ทาวน์ลอสแองเจลิส ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 MS-13 ได้ก่อความเดือดร้อนให้เจ้าหน้าที่รัฐ ต้านทานการถูกกวาดล้าง พวกเขายืนหยัดมาเป็นเวลาเกือบ 4 ทศวรรษ สมาชิกหลักของแก๊งประกอบด้วยวัยรุ่น ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้จบโรงเรียนมัธยม พวกเขาคือผู้สื่อสารข้อความ ซึ่งเป็นกลยุทธ์หรือวัฒนธรรมการสื่อสารหลัก ที่แสดงออกผ่านทางการพ่นสีสเปรย์ MS-13 ยังคงแข็งแกร่ง อาจพูดได้ว่า มันคือยุครุ่งเรือง แก๊งกำลังฟื้นคืนชีพ มีการจัดระเบียบใหม่ สร้างลำดับชั้น และระเบียบวินัยที่ชัดเจน ความพยายามเป็นมืออาชีพเพื่อเข้าสู่ธุรกิจในฐานะอาชญากรหน้าใหม่ ขณะที่หลายประเทศเผชิญหน้ากับความป่าเถื่อน รัฐบาลพยายามถอนรากถอนโคนพวกเขา ทั้งในสหรัฐอเมริกา กัวเตมาลา ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ อิตาลี และสเปน การรวมกลุ่มเป็นแก๊ง สามารถเติมเต็มความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย แต่มันก็สามารถจบชีวิตมนุษย์ได้เช่นกัน พวกเขาสามารถขนย้ายยาเสพติดข้ามพรมแดนระหว่างประเทศได้ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในการจ่ายค่าแรงกับสมาชิกเพื่อให้พอกับค่าครองชีพ อย่างที่เราเห็นแก๊งล้อมรอบด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่า ทำไม มันจึงยากที่จะกำจัด การทำความเข้าใจกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนี้ ต้องมองลึกลงไปในประวัติศาสตร์ของแก๊ง หลักจารีต โครงสร้างองค์กรและวิถีปฏิบัติเฉพาะตัว มีบางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือไปจากด้านเดียว ที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอในเดือนกรกฎาคม วัน July Day ที่ผ่านมา